ขอถวายความนอบน้อมของข้าพเจ้า ต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นครูของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเป็นสาวก ขอโอกาสกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ ชีวิตมันเป็นของไม่เที่ยง ความตายนี้เป็นของเที่ยง ไม่ว่าเราจะยากดีมีจนก็ไม่อาจหลีกหนีความตายได้พ้น เมื่อวันเวลาที่ใจที่มันเป็นบุญอย่างเงี้ย ก็ให้เราเร่งเพียรรีบทำบุญให้มันมากๆ เมื่อวันหนึ่งใจที่มันเป็นอกุศลอย่างเงี้ย เราจะได้ไม่เสียใจ ไม่เศร้าโศกเสียใจทีหลัง กรรมไม่ว่าจะดีหรือจะร้าย ถ้าหากเรายังต้องท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ บาปกรรมทั้งปวงนี้เราจะต้องเว้นให้มันมาก ขณะเดียวกันความดีที่เราท่องเที่ยวอยู่ในสังสารวัฏนี้ เราจะต้องทำเพียรบำเพ็ญให้มันมากๆ ด้วยความไม่ประมาท เหมือนสมัยครั้งพุทธกาลอย่างเงี้ย หลวงพ่อพระกาลิโกลิกะอย่างเงี้ย หลวงพ่อพระโมคคัลลานะ หลวงพ่อพระสารีบุตรได้ไปขอพักอาศัยอยู่ด้วย ขณะที่ว่าจิตเขายังมีบุญมีความศรัทธาอยู่อย่างเงี้ย เขาก็ได้ให้หลวงพ่อพระโมคคัลลานะ หลวงพ่อพระสารีบุตรนี้ได้อยู่อาศัยด้วย ด้วยมันมีนิสัยริษยา นิสัยตระหนี่อย่างเงี้ย เมื่อวันหนึ่งมันมีเรื่องลาภสักการะเข้ามาข้องเกี่ยวเข้าไปอย่างเงี้ย จากที่ว่าเคยศรัทธาเคยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะริษยาแล้วก็ตระหนี่ แล้วก็มันก็จะสะสมสะสม แล้วมันก็จะออกมาทางวาจา แล้วก็การกระทำทางพูดและอะไรต่างๆอย่างนี้ ทั้งที่เดิมทีก่อนหน้านั้นท่านมาบวชด้วยความศรัทธา แล้วท่านก็ได้ศรัทธาพระพุทธเจ้า แล้วท่านก็อยู่ด้วยความศรัทธา แต่เมื่อมันที่ยังศรัทธาอยู่อย่างเงี้ย ถ้าหากเราเพียรยังไม่ได้ดีพอ เมื่อลาภสักการะหรือสรรเสริญชื่อเสียงอะไรมันเข้ามาข้องเกี่ยวอย่างเงี้ย ศรัทธาเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากแทนที่ว่าหลวงพ่อพระสารีบุตร หลวงพ่อพระโมคคัลลานะนี้ไปอยู่ด้วยแทนที่จะได้ธรรมะให้มันยิ่งยิ่งขึ้น กลับกลายเป็นไปอิจฉาริษยาที่ญาติโยมนี้มาสักการะเอาของอะไรมาทำบุญกับหลวงพ่อพระสารีบุตร หลวงพ่อพระโมคคัลลานะมาก แล้วก็ได้เกิดความแค้น เกิดความพยาบาท ได้ไปกล่าวตู่ว่าร้ายหลวงพ่อพระสารีบุตร หลวงพ่อพระโมคคัลลานะ พระพุทธเจ้าได้ห้ามได้เตือนแล้วก็ไม่ฟัง ด้วยความที่มันเห็นผิดอย่างเงี้ย มันจะฝังลึกลงไปข้างใน เนี่ยขณะเวลากรรมที่ไม่ดีมันให้ผลอย่างเงี้ยแม้พระพุทธเจ้าได้มาห้ามได้มาเตือนยังไม่ฟังก็ต้องตายแล้วก็ตกนรกไป แต่ถ้าขณะเขา ฟังพระพุทธเจ้าซะตอนนั้นแล้วเขาก็ได้ขอขมาหลวงพ่อพระสารีบุตรหลวงพ่อพระโมคคัลลานะ แล้วเขาก็ได้ทำความเพียรอย่างเงี้ยจิตขณะที่มันอาฆาตพยาบาทเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปทันทีเลย แต่ด้วยวิบากกรรมที่ว่า มันเคยเห็นผิดอย่างเงี้ยแล้วก็มันอิจฉาริษยาอย่างเงี้ยแม้พระพุทธเจ้าได้ห้ามแล้วก็ไม่สามารถที่ จะเปลี่ยนใจได้ด้วยบุพกรรมที่ว่า มันมาครอบงำจิตใจอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าถึงได้ตรัสว่าคือให้เราเนี่ยงดเว้นบาปกรรมทั้งปวง กรรมอันไหนเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ดีให้เรางดเว้นทั้งปวง กรรมอันไหนเล็กๆน้อยๆที่มันดีนี้ให้เราทำให้มันถึงพร้อม อย่าคิดว่ากรรมเล็กๆน้อยๆเวลามันให้ผลแล้วมันจะไม่เป็นไรอย่าคิดว่ากรรมที่ดีเล็กๆน้อยๆเวลามันให้ผลแล้วมันจะไม่เป็นไร กรรมทุกอย่างที่เราทำเนี่ยถ้าหากว่าเรายังต้องเดินทางในสังสารวัฏเนี่ยมันมีผลอย่างแน่นอนเรานี่ไม่อาจหลีกหนีกรรมนี้ได้พ้น เพราะฉะนั้นให้เรานี้สำรวมระวังไม่ว่าจะเป็นมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม ไม่ใช่ว่าคนทุกคนมาบวชอยู่ในสำนักพระพุทธเจ้าแล้วจะสามารถบรรลุมรรคผลได้หมด แล้วก็ไม่ใช่ว่าคนทุกคนมาอยู่ในสำนักพระอรหันต์แล้วจะสามารถบรรลุมรรคผลได้หมด ถ้าหากเราไม่สำรวมระวังอย่างเงี้ยเมื่อเวลาอกุศลมันให้ผลอย่างเงี้ย มันจะ ปวดแสบปวดร้อน แล้วโทษในอบายเนี่ยพระองค์ได้ตรัสว่ามันนานมันนับเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีไม่ได้มันนานแสนนานที่ถูกเขาทำร้ายอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้นี้เรานี้ ยังมีโอกาสที่จะสำรวมระวังหากสิ่งไหนมันไม่เกินวิสัยเราจะสำรวมระวังถ้าเราทำผิดไปแล้วเราก็จะขอขมาลาโทษซึ่งกันและกันมันจะได้ไม่เป็นโทษเป็นภัยแล้วมันจะได้ไม่มาขวางการปฏิบัติธรรมของเรา ถ้าหากใจเราเนี่ย เจริญพรหมวิหารสี่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยใจเนี่ยมันจะเยือกเย็นมันจะไม่เป็นศัตรูกับใครแล้วมันก็จะไม่ไปประทุษร้ายใคร มันก็จะเจริญพรหมวิหารสี่นี้อยู่สม่ำเสมอ แล้วเราก็จะแผ่เมตตาให้แก่เพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันว่าให้ทุกท่านจงเป็นสุขเป็นสุขเถอะอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย วันนี้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้วในมรรคมีองค์8ศีลสมาธิปัญญานี้ยังมีพระอริยสาวกที่ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็น้อมมาปฏิบัติใส่ตนเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสารอย่างเงี้ย ยังสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้มีกันมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดแต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันเนี่ยมันจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีเนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์เนี่ยจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันจะต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะ ห้ำหั่นกิเลสตัณหาอวิชชาได้มันถึงจะทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ ถ้าหากองค์ประกอบมันไม่เพียบพร้อมอย่างเงี้ยมันก็รู้เราก็จะต้องสำรวมระวังต่อไปมันยังไม่ละแต่มันก็จะเป็นเสบียงสะสมให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเราเดินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เราทำอยู่เราเพียรอยู่อย่างเงี้ยถ้าองค์ประกอบมันเพียบพร้อมเนี่ยมันจะสามารถเห็นถูกได้มันจะสามารถละอวิชชาได้มันจะสามารถถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าได้มันจะสามารถทำมรรคผลนิพพานนี้ให้แจ้งได้ ให้เราพิจารณาศีลของเราว่าเรารักษาศีลอะไร ศีล5ศีล8ศีล10ศีล227ตามสถานะของตนของตนอยู่อย่างนี้มักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่ายตามสถานะของตนของตนอยู่อย่างนี้ ในระหว่างวันอย่างเนี้ยเราเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่ นอนอยู่รู้ลมหายใจเข้ายาวรู้ลมหายใจออกยาว สลับกับเก็บกวาดวัดดูแลเสนาอาสนะ มีความรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่นตัวอยู่ไหนก็ให้ใจอยู่นั่น เราไม่ดูในสิ่งที่ไม่ควรดูเราไม่ฟังในสิ่งที่ไม่ควรฟัง เราดูเฉพาะสิ่งที่ควรดูเราฟังเฉพาะสิ่งที่ควรฟัง แบ่งเวลามาศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎก แล้วเราก็น้อมมาใส่ตนอย่างนี้ เราจะเห็นสัจจะความจริงได้เพราะว่าเราเป็นผู้ที่เดินตามพระพุทธเจ้าได้แสดงไว้ดีแล้ว ขณะที่เราฟังธรรมะหรือว่าศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่เนี้ยเราพิจารณาตามแล้วเราน้อมมาใส่ตนเนี่ยก็ชื่อว่าเรานี้ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ต่อไปศีลหยาบมันจะสมบูรณ์กรรมบท10นี้มันจะสมบูรณ์ สตินี้มันจะตั้งมั่นสัมมาสมาธินี้มันจะเกิด ปัญญาเนี่ยจิตที่มันผ่องใสเนี่ยที่มันไม่มีนิวรณ์มันปราศจากพวกอกุศลพวกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยมันจะผ่องใสมันไม่มีพยาบาทใครมันมีพรหมวิหารสี่เป็นอารมณ์อย่างเงี้ย ใจเนี่ยมันจะผ่องใส มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราที่มันเข้ามาไม่ว่าผู้คนที่เข้ามาข้องเกี่ยวกับเราอย่างเงี้ยบางครั้งเขาก็ดีบางครั้งเขาก็ไม่ดีเป็นเพราะว่ามันเหตุปัจจัยที่มันได้มาอาศัยเกิดขึ้นแล้วเขาก็ไม่ได้สำรวมแล้วเราก็ไม่ได้สำรวม เราจะเห็นความจริงอย่างเงี้ยที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างนี้ เดี๋ยวสุขมันก็ผ่านไปเดี๋ยวทุกข์มันก็ผ่านไปไม่สุขไม่ทุกข์มันก็ผ่านไป ใจมันเข้าไปรู้เห็นตามความเป็นจริงจิตที่มันปราศจากอกุศลมันพร้อมที่จะรับน้ำย้อมอย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดามีความตั้งอยู่เป็นธรรมดา มีความดับไปเป็นธรรมดา ไม่ว่าจะหยาบก็ดีปานกลางก็ดีละเอียดก็ดีปราณีตก็ดีใจมันเข้ามารู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆถอดถอนการเป็นนั่นเป็นนี่มันจะค่อยๆถอดถอนความยึดมั่นถือมั่น มันจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันไม่สามารถบังคับบัญชาอะไรได้เลย ใจมันเข้ามาเห็นตามความเป็นจริงด้วยอริยมรรคมีองค์แปดที่เราอบรมอยู่เราเพียรอยู่อย่างนี้แล้วเราได้งดเว้นบาปกรรมอย่างนี้มันจะค่อยๆวางสุขวางทุกข์วางไม่สุขไม่ทุกข์ใจมันจะเป็นกลางเป็นกลางเป็นกลางไปเรื่อยๆเมื่อกำลังอินทรีย์บารมีเนี่ยมันแก่กล้ามันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วอยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เรานี้จะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เรานี้จะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเรานี้จะแจ่มแจ้งในอวิชชาเราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง มันจะเห็นดินก็สักแต่ว่าดินน้ำก็สักแต่ว่าน้ำไฟก็สักแต่ว่าไฟลมก็สักแต่ว่าลม มันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้นมันอิสระมันเบามันสบาย ร่างกายนี้ก็จะเป็นเพียงแต่ร่างกายสุดท้ายสำหรับเรา ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหน พระธรรมไม่ได้ไปไหน พระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ให้เรานี้น้อมมาใส่ตน เราจะรู้เห็นได้ด้วยตัวของเราเอง วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ